ตามตำนานบอกว่ามีนิกายลึกลับแห่งการฝึกตนอยู่ในภูเขาชิงฉาง ลูกศิษย์ในนิกายนั้นเป็นผู้หญิงทั้งหมด แต่ว่าฉันเป็นลูกศิษย์คนเดียวของนิกายแห่งนี้ ผู้สง่างามและหล่อเหลา ใครๆต่างก็รักต่างก็หลงข้า แม้แต่อาจารย์ของข้าเอง มันควรจะเป็นแบบนั้น
ชูยี่ ฉันให้นายไปทำความสะอาดนิกายนะ แต่ว่านายแอบดูแบบนี้อีกแล้วเหรอ จะมีประโยชน์อะไรกัน แค่เห็นเท่านั้นเองนะ
อาจารย์ดิ่งชิงหญิง ไม่นะอาจารย์ คุณกำลังพูดถึงเรื่องอะไรกัน คือว่าผมกลัวคนเดียวจากโลกภายนอก จะมาแอบมองเหล่าศิษย์พี่ที่ไร้เดียงสาเหล่านั้น ก็เลยมาเฝ้าอยู่ตรงนี้นะ
อ๋อลูกศิษย์ของฉัน ช่างมีความยุติธรรมจริงๆ ถ้าอย่างนั้นอาจารย์ของนายก็จะเติมเต็มให้นายเองนะ ชูยี่แอบรู้อีกแล้วเหรอ เรื่องแบบนี้นะทำมามากกว่า10,000 ครั้งแล้วนะ แน่นอนว่าครั้งนี้คือครั้งที่19,870 ครั้ง นายอยากลิ้มรสการต่อสู้ของพวกเราสินะ
ศิษย์พี่ใจเย็นๆ ฟังฉันอธิบายก่อน ศิษย์พี่จะทำแบบนั้นไม่ได้นะ1 ชั่วโมงต่อมา
ชูยี่ถ้าเก่งจริงอย่าวิ่งหนีสิ
หากว่าพวกคุณมีความสามารถมากพอ ก็อย่าได้ตามมาสิ
ทั้งหมดหยุด ชูยี่ เนื่องจากนายผ่านการทดสอบ นายสามารถลงเขาไปเพื่อฝึกฝนได้
ทดสอบเหรอ
นายสามารถอยู่รอดได้เป็นเวลา1 ชั่วโมง ภายใต้การได้ด้าของศิษย์พี่ของนาย ถือว่านายผ่านการทดสอบ โดยไม่มีอาการบาดเจ็บใดๆ พูดให้ถูกก็คือ1 ชั่วโมง 2 นาที 3 วินาที ขอแสดงความยินดีด้วย นายสามารถลงเขาได้แล้ว
ในที่สุดก็ถึงตาของฉันที่จะลงจากเขาเพื่อสัมผัสความงาม โลกใบนี้เต็มไปด้วยเรื่องที่แตกต่างมากมาย
ตั๋ว โทรศัพท์มือถือและจี้หยกที่แม่ของนายให้มา ทั้งหมดอยู่นั่นครบแล้ว ไปได้เลย โปรดจำไว้ว่าจี้หยกนั้นควรเก็บไว้อย่างดี
อาจารย์พี่สาว ฉันกำลังจะจากไป พวกคุณต้องดูแลตัวเองด้วย อย่าลืมใส่เสื้อผ้าให้มากขึ้นและรอฉันกลับมา
อาจารย์จะให้ชูยี่ลงจากภูเขาจริงๆเหรอ ฉันปกป้องเขามา 22 ปีแล้ว และตอนนี้ก็ได้เวลาที่เขาต้องกลับไป
เมืองปิ่นไห สถานีรถไฟความเร็วสูง สุดท้ายลงมาจากภูเขา แต่ความสวยงามที่ตีนเขานั้นน้อยมากจริงๆ ตูดนุ่มมากเลยนะ
มันคือใครกัน เจ้านักเลงตัวเหม็น
ไม่ใช่ฉัน เป็นใครจะไปรู้กันเล่ารีบจับได้แล้ว จะทำให้เสียเวลาเลยนะ ทำอะไรนะบอกเลยนะว่าตอนนี้นะสังคมนะถูกปกครองด้วยกฎหมายแล้วนะ ฉันแค่อยากจะบอกว่าเมื่อคุณจับตัวผู้หญิงคนนั้นโทรศัพท์ของคุณก็ถูกขโมยแล้วนะ จะเป็นไปได้อย่างไรกันโทรศัพท์ของฉันน่ะอยู่ในกระเป๋ากางเกงอย่างชัดเจน แกเองสินะที่สัมผัสผู้หญิงคนนี้นะ
จัดการมันซะ
เรื่องแบบนี้ถูกลิมินเหยียดหยามอย่างยิ่งใหญ่ต้องรักษาไว้ให้ดีไม่ให้ใครได้เห็นสถานีพ่อออกข่าวแบบว่าหันลี่กัวประธานหันกรุ๊ป ต้องการจ้างบริการฝีมือดีแถมเงินเดือนยังสูงด้วย บริการเหรอ ความสามารถนี้สามารถทำเงินได้ใช่ไหม สำนักงานประธานหันกรุ๊ป
พ่อขาช่วยหนูด้วย
พวกแกต้องการอะไรเตรียมเงิน1,000 ล้านและ3 วันต่อมาเอาเงินมามอบไปแก่พวกเราห้ามแจ้งตำรวจถ้ากล้าแจ้งตำรวจลูกสาวของแกน่ะจบไม่สวยแน่นอน ตระกูลหันของเราไม่ได้มีสภาพที่ดีมากนักถ้า3 วันมันน่าจะไม่พอ โถ่ไว้ไอ้พวกเวรนี้มันดีจริงๆเลยนะ
ขอโทษนะคะท่านประธานที่พวกเราน่ะไร้ประโยชน์ ฉันจะไปช่วยคุณหนูเดี๋ยวนี้
บริการของหันดิงเย่ เว่ยเหมยเว่ยหลัน พอไล่แล้วเสี่ยวกู้เข้ามา
ท่านประธานคะ ฉันมาแล้ว
ให้ฝ่ายการเงินโทรไปหากองทุนคืนพรุ่งนี้ฉันอยากเห็นสภาพทางการเงินที่อยู่ในบัญชีน่ะเป็นพันล้าน
ท่านประธานคะ1,000 ล้านน่ะมันเกินไปแล้วนะ ถ้าไม่สำเร็จจริงๆให้แจ้งตำรวจดีกว่านะ
แจ้งตำรวจไม่ได้หรอกนะ
เข้าใจแล้วค่ะท่านประธาน
แล้วบริการที่เธอจ้างก่อนหน้านี้ล่ะไม่มีใครสามารถใช้งานได้บ้างเหรอ
ทั้งหมดรออยู่ที่ชั้นหนึ่งแล้วค่ะ
ห้องประชุมชั้นหนึ่ง
รออยู่ตรงนี้นะ อีกสักครู่ประธานของพวกเราจะเข้ามาเลือกผู้สมัครด้วยตัวเอง
ไก่อ่อนมาอีกแล้ว สัตว์ร้ายที่มีแขนขาที่พัฒนามาอย่างดีกับพวกกระจอกงอกง่อยพวกนั้นน่ะเหรอ ว่าไงทุกคน พวกนายก็มาสมัครเป็นบริการด้วยเหรอ เราต้องทำงานร่วมกันในอนาคตโปรดแนะนำให้ฉันด้วยนะ เฮ้ย ผู้คนอยู่ใต้ภูเขานั้นไม่ค่อยเป็นมิตรเลยนะ
ท่านประธานคะ ฉันพาผู้สมัครมาแล้วค่ะ อยู่ข้างในนะคะ
หวังว่าจะมีสักคนไม่อย่างนั้น ต้องยอมให้เงินแก่พวกที่ลักพาตัวไปอย่างแน่นอน เนื่องจากทุกคนมาสมัครเป็นบอดี้การ์ดเอาล่ะโชว์กันหน่อยนะ ความจริงมีเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้น ไม่เอานะเราไม่รับสมัครเด็กแบบนั้นหรอกนะ ไอ้หนูรีบหน่อย รีบทำให้เสร็จดีกว่า จะได้เอาคนที่มีความสามารถไปช่วยยู่ยี่ได้ ในที่สุด ก็ถึงตาของฉันที่โชว์เทพแล้วสินะ หากว่าฉันทำลายบางสิ่งบางอย่าง ไม่ต้องเสียเงินใช่ไหม ไม่ต้องหรอกนะ อย่ารอช้าเลย
หยุดนะ คุณกำลังทำอะไร
ไม่ต้องตกใจผมแค่โชว์ฝีมือเท่านั้นนะ โหดมากพี่น้อง คนวัยหนุ่มสาว หากว่านายมีความสามารถเพียงเท่านี้ นายไม่คู่ควรเป็นผู้คุ้มกันของหันกุ๊บหรอกนะ ไม่ได้เรื่องเลยเหรอ ฉันไร้ความสามารถขนาดนั้นเลยสินะ อาจารย์ได้ฉันลงจากภูเขา เพียงเพราะเขาคิดว่าฉันเป็นนักเลงหัวไม้และเป็นคนขี้ขลาดหรือเปล่านะ แต่ไม่มีเงินก็จะกลับขึ้นเขาไป ถ้าอย่างนั้นมาลองกันหน่อยไหม อกนี้ขาวจังชุดใหญ่จริงๆด้วยสินะ พี่สาวสองคนอย่ากอดกันเลยนะ
จุดพูดเรื่องไร้สาระ พี่สาว
อ๋อลืมไปว่านี่ไม่ใช่การต่อสู้กัน ขอโทษด้วยนะพี่สาว
เจ้าคนไม่ดี ให้ฉันลองดูหน่อยสิ
ใจเย็นใจเย็น นั่นเป็นเพียงแค่อุบัติเหตุเท่านั้นนะ
ทำไมไม่ปล่อยล่ะ
ก็ได้
ท่านประธานขอโทษที่ทำให้ผิดหวัง
ไม่เป็นไร ท่านประธาน ฉันผ่านการทดสอบแล้วหรือยัง ออกไปเลยเนาะ ตระกูลหันไม่ต้อนรับคนอย่างคุณ เป็นความผิดของฉันทั้งหมดเลยสินะ ทำไมถึงต้องเป็นแบบนี้ด้วยนะ เธอไป
ค่ะ ท่านประธาน
ทำไมช่วงนี้หางานยากจังนะ หิวมากเลย ฮะ บอสฮัน คุณมาที่นี่ทำไม ฉันมาที่นี่เพื่อตามหาตัวนายโดยเฉพาะ นายรู้ไหมว่าทำไมฉันถึงต้องการจ้างบริการดเพราะมีใครบางคนกำลังพรากชีวิตของฉันไป และคนคนนั้นก็อยู่ข้างๆฉัน คุณกำลังพูดอะไร เกี่ยวกับเรื่องนี้ตราบใดที่นายปกป้องฉันเงินล้านนี้ก็จะเป็นของนาย ไว้ใจได้เลยครับ คุณหัน ระวัง
พอได้แล้ว
หยุดเสี่ยวชู นี่เป็นเพียงแค่การทดสอบ ปล่อยเธอไปได้แล้ว บอสหัน การทดสอบครั้งนี้น่ะค่อนข้างเกินไปหน่อยนะ ระวังหน่อยสิ นุ่มมากเลย
ไปกันเถอะ
เสี่ยวชู ไม่ต้องแปลกใจหรอกนะ อย่างไรก็ตาม เรื่องนี้เกี่ยวข้องกับความปลอดภัยของหันดิง ลูกสาวของฉัน ดังนั้นต้องระมัดระวังด้วยนะ เขาต้องการบอกอะไรฉันกันแน่นะ เกิดอะไรขึ้นกับลูกสาวของคุณเหรอ เช้านี้ ฉันได้รับโทรศัพท์จากคนลักพาตัว และรู้ว่าหริงเย่ถูกลักพาตัวไป พวกลักพาตัวพวกนั้นน่ะ ถือว่าเป็นพวกที่มีฝีมือมากเลยจริงๆ ฉันสงสัยว่าเป็นคนในสมาคม และพวกเขาบอกว่าจะฉีกตัวออกเป็นชิ้นๆ หาว่าเราแจ้งตำรวจ ฉันน่ะไม่มีทางเลือกแล้วจริงๆ นอกจากต้องหาคนมาช่วยเธอในนามของการสรรหาผู้คุ้มกันน่ะ
ช่วยฉันด้วย
บอสหัน เรื่องนี้ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของผมเองนะ พวกลักพาตัวที่ทำเรื่องบ้าๆบอๆแบบนี้นะคนซื่อสัตย์แบบผมนะทนไม่ได้หรอกนะ ว้าว เอาล่ะเสี่ยวซู จะพากลับไปที่วิลล่าก่อน เพื่อจะได้ไปเผชิญหน้ากับผู้ที่เก่งเยอะ วิลล่าตระกูลหัน กลุ่มทหารรับจ้างโอเวอร์รอด และกลุ่มหลามล่าเนื้อก็อยู่ในวิลล่าด้วย หากว่าพวกเธอร่วมมือกัน ฉันก็อุ่นใจแล้วล่ะ บอสหัน ผมเกรงว่าพวกเราคงจะไม่มีโอกาสได้ร่วมงานกันแล้วล่ะนะ นะนี่ คุณหัน ในที่สุดคุณก็กลับมาสินะ พี่น้องของพวกเรารอคุณมานานแล้วเหมือนกัน
ท่านประธานประตูมันล็อก
เผด็จการเลือดเหล็ก ดาบแห่งความตายสองเล่ม หมายความว่าอย่างไงกัน เธอฉันจ้างพวกคุณมาช่วยคนนะ รังเก่าของคุณถูกยึดไปแล้วนะ คุณต้องการช่วยผู้คนอีกเหรอ ถ้าไม่มีเราสักสองสามคนตอนนี้นะ เราก็ยังคุยอยู่กับกลุ่มคนที่จะกลายเป็นศพเท่านั้น โดยการทำให้คุณหมดอำนาจเท่านี้เราก็อยู่รอดได้แล้ว ประธานหันจะตำหนิเราเลยนะต้องโทษตัวเองดีกว่าที่ทำให้คนพวกนั้นกลายเป็นบ้าแบบนี้ บ้านหันครั้งนี้มันน่าจะเป็นการทดสอบได้หรือเปล่านะ
ทดสอบบ้านนายนะสิ ทั้งสามคนนี้น่ะเป็นปรมาจารย์ที่สามารถพลิกเมืองปิ้นไหได้ทั้งหมดเลยนะ
ไม่มีปัญหาอะไรทั้งนั้นหรอกนะหากว่านายสามารถฆ่าพวกเขาได้นะให้ไปได้1 ล้าน เจ้าเด็กน้อยฉันแนะนำให้แกอย่าว่ายน้ำในโคลนนะ แกไม่ใช่คู่ต่อสู้ของพวกเราหรอกนะหากว่าแกยอมคุกเขาฉันจะปล่อยแกไปก็ได้นะ ไม่ใช่คู่ต่อสู้ของพวกแกเหรอ พวกสบอหมูอย่างพวกแกน่ะ ไม่สามารถเทียบกับพวกศิษย์พี่อยู่บนภูเขาได้เลยแม้แต่นิดเดียว แกทำลายฝากระโปรงป้องกันโลหิตของฉันได้อย่างไรกันมันเป็นไปไม่ได้หรอกนะ ป้อนฐานคุณแน่ใจแล้วเหรอว่าไม่ถูกหลอกนะเงินที่อยู่ใต้ภูเขานั้นหาง่ายจริงๆนะ ไม่คิดเลยนะว่าน้องชายจะแข็งแกร่งขนาดนี้ ถ้าอย่างนั้นนายยินดีจะรับช่วงต่อจากค่าคอมมิชชั่นเพื่อช่วยหลิงเย่ต่อไปหรือเปล่าถ้าเป็นไปได้ฉันสัญญาว่าจะให้รางวัลคุณเป็น100 ล้าน ตกลง ก็จบไปแล้วนะครับขอบคุณทุกคนที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับไว้พบกันใหม่นะครับ